ครูบุญ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป random จักรวาลเตรียมส่งคู่บุญคู่บารมีใหญ่นะคะ random นี้ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับ random นี้นะคะ จะมีเลข 16 นะคะ เลข 1 เลข 6 เลข 3 นะคะ ที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือเดือนเกิดนะคะ และอายุ 36 ปีสำหรับ random นี้มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความรักในครั้งนี้นะคะ 1. มีการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะเทพทางอินดูฮินดูนะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมานะคะที่โดดเด่นหรือ พระตรีมูรตินะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานนะคะที่โดดเด่นของ random นี้นะคะว่า